สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ครูแมวเหมียวเด้อค่ะมื้อนี้เสาร์วันอังคารที่ 23 มกราคม 2567 สกลนครหนาวหนาวค่ะมื้อนี้ 15 องศาค่ะ ตอนนี้ <laughs> ตอนเช้าตอนนี้นะคะ โอ้ย มาสร้างว่าแท้น้อนะคะ มืดครึ้มเลยเลยค่ะ ด้านนอกด้านข้างคือมืดๆครึ้มๆเลย หนาวหนาวหนาว ไทยเทิงภู บ้านสวนสวรรค์แฮงสิหนาวแฮงสิเย็นเนาะค่ะ จังเข้ามาเลยเด้อค่ะนี่ โอ้ย <coughs> หนาว <laughs> น้ำมูกกะไหลนะคะ นึกถึงทางคุณย่าทางคุณปู่บ้านน้องมานะนี่ก็สิหนาวพอแฮงอยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นแฮงอยู่ใกล้เขื่อนเนาะ น้ำก็สิไหล เองก็เป็นคือลมจากเขื่อนนะคะ จะตีขึ้นมาก็สิได้เพิ่นหนาวขนาดเนาะ รักษาสุขภาพเด้อคุณย่า อันนี้จากที่คุณครูถ่ายคลิปไปนี่ก็เหลียวเห็นหลังภูพานไวๆอยู่เด้อค่ะ ฝากถึง FC พ่อๆแม่ๆทุกคนทุกท่านคือกันนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลง มาไวๆเลยค่ะ มื้อวานนี่ก็ยังบ่ปานใด มื้อนี้มาแบบหนาวนะคะ ตามที่เพิ่นพยากรณ์ไว้นะคะ ลมมรสุมเพิ่นมา <coughs> ลมก็แฮงเนาะค่ะ รักษาสุขภาพแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> อุ้ยอุ้ย นก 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 นกอยู่ในพุ้นค่ะ เต็มนาเพิ่นเนาะ มากินหอยกินปูกินปลาที่ทุ่งเขียวๆ คุณครูก็ผ่านไปทุกมื้อทุกมื้อ บรรยากาศดี ทักทายยามเช้า เห็นน้องมานะบ่สำบายนะคะ เห็นน้องมานะบ่สำบายก็อยากให้เพิ่นรักษาสุขภาพเนาะ กินยูกกินยานอนพักผ่อนนี่ล่ะ เฮาถึงบอกว่าศิลปิน การพักผ่อนของเพิ่นบ่เพียงพอ ก็เฮ็ดให้เพิ่นเจ็บไข้ได้ป่วยง่ายนะคะ ถ้าเกิดได้หลับได้นอนแหน่จักนิดนึง มันก็จะเฮ็ดให้อาการดีขึ้นนะคะ ก็ให้กำลังใจ การกินการอยู่ก็ต้องระมัดระวังในอาหาร มันก็อาจจะมีฝุ่นมีหยังหลายเนาะ เพราะว่าบางทีในที่ทำงานลมมันแรงพัด ป๊าด งูไป เห็นบ่ นก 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 เต็มทุ่งนาเลยค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ ขาวๆ นะคะ คู่มื้อคู่มื้อยามมื้อเช้าบรรยากาศดี คุณครูก็ลงไปถ่ายรูปอยู่เรื่อยๆเด้อค่ะ เห็นมันงามเนาะ คันลงไปนี่คือนกเพิ่นจะบินพืบขึ้นไปเลย เพิ่นก็คิดว่าเฮาเป็นศัตรูกับเพิ่นเนาะค่ะ เป็นทางไปนาเขาเจ้า ทางเที่ยว <laughs> บรรยากาศดีๆ เว้ากันยามเช้าเนาะ คุณครูก็อยากให้ทุกคนได้มีความสุขในการทำงาน ทักทายเล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กำลังใจกัน เมื่อกี้เว้าถึง เห็นมื้อวานก็ไปเบิ่งไลฟ์สดของน้องโซเฟียเนาะค่ะ น้องโซเฟียเพิ่นก็ไปแสดงคือกัน ให้กำลังใจ แล้วก็อีกอย่างพี่หยังก็ ฮักแพงเนาะ ฮักแพงจากทางร้อยเอ็ด เพิ่นก็สิเข้ามาฮ้องเพลงกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็โอ้ ให้กำลังใจเด็กน้อยสู่คู่สู่คนล่ะค่ะ ที่กำลังจะมาตามความฝันของเจ้าของ อยากจะให้ตั้งอกตั้งใจ เพราะว่าหนึ่งละวิถีของชีวิตการที่จะมาเป็นศิลปิน แต่ละคนมันก็บ่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ บ่ว่าอาชีพใด คุณครูก็กว่าจะมาเป็นคุณครู จนกว่าจะได้มาเฮ็ดยูทูบ กว่าจะมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ โอ้ ฝ่าฟันอุปสรรคมาพอสมควร ผ่านดราม่ามาคือกัน คันเฮาเก่ง คันเฮาเก่ง เฮาแกร่ง เฮาก็จะอยู่ในสังคม สิ่งที่เฮากำลังเฮ็ดนั้นได้อย่างดี ถ้าเกิดเฮาอ่อนไหว แล้วก็ยอมแพ้ มันก็จะเฮ็ดให้เฮาแพ้ไปคือกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้มแข็ง อันใดดีเฮาก็รับไว้ อันใดบ่ดีเฮาก็รับไปพิจารณาเนาะค่ะ <coughs> ตามมานะก็รักษาสุขภาพ เป็นห่วงแค่นั้นล่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีทุกคนทุกท่านก็คือกันเนาะค่ะ มาชื่นชอบศิลปิน มาชื่นชอบเบิ่งหมอลำ มีพื้นที่ของความสุขไว้ทักทายกัน มื้อใดหายไปจากการชมคลิป หรือมื้อใดหายไปจากการชมไลฟ์สดของคุณครูก็ โอ้ เพิ่นไปไสน้อ เพิ่นบ่สำบายบ่เนาะค่ะ ก็เป็นห่วงเป็นใยแบบนี้ทุกมื้อทุกมื้อเนาะค่ะ ให้หยังก็เวลา วันเวลามันก็จะเฮ็ดให้เฮาผูกพันกัน หลายๆ คนก็มีโอกาสได้พ้อได้เจอกันนะคะ ก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งของความสุขในโลกออนไลน์ มื้อเช้านี่ก็แม่ทิพย์เพิ่นก็โทรหาแต่เดิกพู้นซั่น เอาโทรหาเป็นหยังน้อแต่เช้านะคะ แม่ทิพย์บอกว่า โอ้ย จะแม่นอุ่นหลาย ผ้าพันคอคุณครูแมวเหมียวนะคะ ครูแมวส่งผ้าพันคอเป็นฝ้ายเข็นมือทั้งด้านพุงด้านยืน เพิ่นก็แรกๆ ก็บอกว่า เออ เป็นของสกลคือกัน แต่ของคุณครูจะพิเศษเด้อนะคะ <laughs> พิเศษเนาะ ยายทิพย์อบอุ่นก็เลยดีใจ คิดฮอดคุณครูคือกัน แม่ส้มก็ทักทายมาแต่เช้าบอกว่าคิดฮอดคุณครูเด้อ ว่าซั่น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณในไมตรีจิต แต่ละมื้อแต่ละเว็นที่มีต่อกันนะคะ แม่ทองก็ทักทายคุณครูตลอดนะคะ ส่งเป็นเสียงมาจากฮ่องกงนะคะ แม่ๆ ต่างๆ นะคะ แม่พัฒนัน แม่เดือนนี่ค่ะ น้องอีสานสับลาบนะคะ พวกนี้ก็คือเป็นการอยู่นำกันนะคะ ฮักแพงนำกันทุกมื้อทุกเว็นนะคะ ไลฟ์สดนำกันนะคะ เป็นตัวตึงเป็นพระเอก มื้อใดหายไปมาช้าก็ทุกคนก็จะถามหาเนาะค่ะ มุกวรพงษ์ก็อยู่ไกลนะคะ ส่งแต่ใจแล้วก็ส่งเสียงมาหากันทุกมื้อคือกันนะคะ ตอนนี้สกลหนาวแล้วเด้อ <laughs> หนาวอีกแล้ว ว่าแม่นหนาวแล้วเด้อ หนาวอีกแล้วนะคะ หนาวหนาวค่ะ ตอนนี้ก็ได้ย้อนอยู่ได้เสื้อมาจากประเทศญี่ปุ่นของแม่เดือนนะคะ ก็พอได้ใส่อบอุ่นตลอดตลอดนะคะ แล้วก็ของฝากจากแม่มอลลี่นะคะ ผ้าพันคงผ้าพันคอก็ได้ใส่เด้อ เพราะว่าเมืองสกลหนาว แล้วก็เฮ็ดให้เฮาอบอุ่น ก็ต้องขอบคุณไมตรีจิตนะคะ คิดฮอดทุกคน แล้วก็ให้กำลังใจกัน เว้าทักทายกันยามเช้า เอา จั่งใดก็ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัย มีความสุขในการทำงาน มีความสุขกับครอบครัว แล้วก็เบิ่งหมอลำนำกันม่วนๆ ให้กำลังใจกันซุมื้อเนาะ เอา ทักทายกันไว้เพียงแค่นี้ก่อน แล้วก็เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ฮ่องกง -6 องศาจ้า บ่หนาวหลายเด้อ ญี่ปุ่นหนาวบ่